ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สอง นางสาวสุไวบะห์ เจ๊ะเซ็ง โรงเรียนบ้านล่องควน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม ประวัติส่วนตัว ดิฉัน นางสาวสุไวบะห์ เจ๊ะเซ็ง เกิดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี ภูมิลำเนาเดิม บ้านเลขที่ เจ็ดสิบ หมู่ สี่ ตำบลปะแต อำเภอยะหา จังหวัดยะลา รับราชการวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนบ้านล่องควน อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านท่าข้าม อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสตรีอิสลามวิทยามูลนิธิ อำเภอเมือง จังหวัดยะลา ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย งานที่ได้รับมอบหมาย เป็นครูประจำชั้นอนุบาลสาม รับผิดชอบนักเรียนจำนวน สามสิบหก คน และงานที่ได้รับมอบหมายอื่นพิเศษ เป็นผู้รับผิดชอบงานโครงการหนูน้อยสดใสปฐมวัยแข็งแรง และผู้ช่วยเจ้าหน้าที่พัสดุ ด้านการปฏิบัติตน ด้านที่หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา ผู้ร่วมวิชาชีพ ผู้ปกครอง และบุคคลอื่นๆ มีเจตคติเชิงบวกต่อประเทศชาติ รวมไปถึงการปฏิบัติตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ หลักเกณฑ์ต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับข้าราชการ ด้านที่สอง คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนโดยยึดหลักคำสอนทางศาสนาในการดำเนินชีวิต เข้าร่วมส่งเสริมศาสนกิจต่างๆ ทางศาสนา และมีจิตสาธารณะ ด้านที่สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองทางด้านบุคลิกภาพ มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ ความสามารถของผู้เรียน รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ และสนับสนุน ให้บริการแก่ผู้เรียนด้วยความเสมอภาค ปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับต่อผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมวิชาชีพในโรงเรียน และร่วมกันพัฒนาเปลี่ยนแปลงโรงเรียนให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ด้านที่สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าศึกษาหาความรู้ในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วนำมาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนและการดำรงชีวิต ด้านที่ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าสอนตรงเวลาและเป็นเวลา ทุ่มเท เสียสละในการจัดการเรียนรู้แก่ผู้เรียน ตระหนักในความรู้และทักษะที่ดีให้แก่ผู้เรียน มีความยุติธรรมต่อผู้เรียน รู้จักให้อภัย สนับสนุน ส่งเสริมผู้เรียนให้ประสบความสำเร็จตามศักยภาพ และเป็นที่พึ่งแก่ผู้เรียนได้ตลอดเวลา ด้านที่หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกต่อวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเท สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาในวิชาชีพ ประพฤติตน รักษาภาพลักษณ์ทางวิชาชีพ ไม่ประพฤติปฏิบัติในเชิงลบต่อวิชาชีพ ด้านการปฏิบัติงาน ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลจากการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด มาใช้ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยออกแบบกิจกรรมที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ใช้สื่อ เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบท วัดและประเมินผลการเรียนรู้ สอดคล้องกับตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ ด้านที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด และศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระบบช่วยเหลือนักเรียน ด้านที่สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้ารับการอบรมตามคำสั่งของโรงเรียน อบรมออนไลน์ ในหัวข้อและหลักสูตรที่น่าสนใจ และมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ด้านที่สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าช่วยเหลือและให้ความร่วมมือในทุกกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในโรงเรียน ด้านที่ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษาและชุมชน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารวิชาการ โดยเป็นผู้รับผิดชอบโครงการของระดับปฐมวัย โครงการหนูน้อยสดใส ปฐมวัยแข็งแรง ด้านที่หก ทักษะการใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ได้ใช้ในการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง เพื่อให้เท่าทันกับยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สอง นางสาวสุไวบะห์ เจ๊ะเซ็ง โรงเรียนบ้านล่องควน อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ขอขอบพระคุณค่ะ